ก่อนที่เราจะมารับชมวิดีโอกันในวันนี้ ทางช่องหุ้นพอดแคสต์มีหนังสือหุ้นดีๆ มาแนะนำค่ะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูกันได้เลยที่ลิงก์ใต้วิดีโอค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับช่อง Crypto Stock Thailand ช่องสไตล์ Podcast ที่จะมาอัปเดตทุกข้อมูลเกี่ยวกับหุ้นไทยและวงการ cryptocurrency วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวต่างๆเกี่ยวกับ cryptocurrency หรือพูดถึงเหรียญโปรเจกต์ต่างๆ ให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน แต่ก่อนที่จะไปฟังกันรบกวนเพื่อนๆช่วยกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะเพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว หยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจแล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ Bitmain เปิดตัวเครื่องขุดเหมืองเหรียญคริปโตขั้นเทพ คิดเป็นเงินไทยกว่า 600,000 บาท เครื่องขุดเหมืองเหรียญคริปโตของ Bitmain ถือเป็นอีกเครื่องที่นักขุดเหมืองทุกคนไม่ควรพลาด เครื่องขุดเหมืองคริปโตที่บริษัท Bitmain ได้เปิดตัวนั้น ล่าสุดได้อ้างว่ามีกำลังการขุดเหมืองที่สามารถทำเงินเข้ากระเป๋าได้อีกหลายเท่าตัว เครื่องขุดเหมืองเหรียญคริปโตประสิทธิภาพสูง Bitmain บริษัทผู้ผลิตอุปกรณ์การขุดเหมืองคริปโต ได้ออกมาเปิดเผยแล้วว่า ตอนนี้นักขุดเหมือง Bitcoin สามารถทำการขุดเหมืองได้เร็วมากขึ้น หากมีการใช้อุปกรณ์การขุดเหมืองที่บริษัทได้มีการผลิตล่าสุดชิ้นนี้ อุปกรณ์การขุดเหมืองที่บริษัทนำเสนอล่าสุดนั้นมีชื่อว่า Antminer S19XP HYD ถือเป็นอุปกรณ์ขุดเหมืองคริปโตที่มีระบบระบายความร้อนแบบของเหลว Liquid Cool ซึ่งอุปกรณ์นี้บริษัทได้อ้างว่ามีกำลังการผลิตได้สูงเลยทีเดียว เหมาะกับนักขุดเหมือง Bitcoin ที่ต้องการใช้กำลังการผลิตมาก ตอนที่กำลังเขียนอยู่นี้ประเมินได้ว่าราคาเครื่องขุดเหมืองนี้คิดเป็นเงินกว่า 600,000 บาทไทยเลยทีเดียว กำลังการผลิตของ Antminer นี้มีตัวเลขอยู่ที่ประมาณ 255 เหรียญต่อวินาที จากตอนแรกที่เครื่องขุดเหมืองคริปโตชั้นยอดจะมีกำลังอยู่ที่ 100-112 บาทต่อวินาที นั่นหมายความว่ามีกำลังการผลิตมากถึง 2 เท่าด้วยกัน คาดว่าเครื่องขุดเหมืองชนิดนี้จะมีการวางขายในช่วงนี้ ในเร็วๆนี้อาจจะต้องรอลุ้นกันว่าจะมาเมื่อไหร่ อาจทำเงินได้มากกว่า 500 บาทต่อวัน ปัจจุบันเครื่องขุดเหมือง cryptocurrency ชั้นนำจะมีเครื่อง Minecraft Watch Miner M30S+ Plus และ Bitmain Antminer S19 Pro ซึ่งทั้งสองเครื่องนี้เป็นเครื่องที่ยังคงได้รับความนิยม ใช้ขุดเหมืองกันมาจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งทั้งสองเครื่องนี้ หากคิดเป็นเงินไทยก็จะตกอยู่ที่ราคาประมาณ 100,000 บาทด้วยกัน การทำเงินด้วยเครื่องขุดเหมือง cryptocurrency นั้น หากมีการใช้กำลังการผลิตระหว่าง 110 ถึง 112 บาทต่อวินาที ก็จะสามารถทำเงินได้โดยเฉลี่ย 300 บาท หรืออาจจะน้อยหรือมากกว่านั้น ขึ้นอยู่กับราคา Bitcoin ที่เปลี่ยนแปลงไปมาในแต่ละวัน มีการใช้ไฟคิดเป็นเงินประมาณ 4 บาทต่อกิโลวัตต์ต่อชั่วโมง ตรงส่วนนี้เป็นเพียงแค่การประเมินการเท่านั้น แต่บางครั้งที่มีกำลังการขุดเหมืองมากกว่านั้น ก็อาจทำเงินได้มากถึง 500 บาทต่อวันเลยทีเดียว กระแสการขุดเหมืองคริปโต ในเวลานี้ดูเหมือนจะไม่มีความแน่นอนมากขึ้น เพราะความผันผวนของราคาคริปโตที่ค่อนข้างสูง และนักขุดเหมืองคริปโตรายย่อยก็ต้องอาจจะติดตามสถานการณ์ของตลาดคริปโตอย่างใกล้ชิด ว่าการขุดเหมืองนั้นจะคุ้มค่าต่อ เงินที่ลงทุนไปหรือไม่ ทั้งค่าเครื่องในการขุดเหมือง อุปกรณ์ต่างๆ และค่าไฟที่จะต้องตามมาอีกด้วย ดังนั้นช่วงนี้ก็ต้องดูราคาของตลาดคริปโตว่าจะไปทางบวก บวกมากแค่ไหน หรือจะไปทางลบ ลบมากแค่ไหนนั่นเอง เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง เกี่ยวกับเนื้อหาข่าวของเราในวันนี้กันบ้างคะ สามารถพิมพ์มาพูดคุยกับเราได้เลยนะคะ ทางช่อง Crypto Stock Thailand อยากเข้าไปอ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆค่ะ และสำหรับข้อมูลในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณข่าวต่างๆเกี่ยวกับ cryptocurrency จากเว็บไซต์คริปโตสยาม วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ